ค่ะเดี๋ยวเรากลับมาดูนะคะเรื่องของห้องความดันลบค่ะ ทีนี้เราจะคุยกันต่อแล้วว่า อย่างธุรกิจของที่บริษัทเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งหรือส่วนใหญ่คะที่เราทำเกี่ยวกับห้องความดันลบนี่เลย เป็นหลักของธุรกิจบริษัทเลยป่ะ
จริงๆเราทำห้องปลอดเชื้อสำหรับโรงพยาบาล
อ่า
ทำทั้งห้องผ่าตัดปลอดเชื้อ ไอซี
ค่ะ
ยู ปลอดเชื้อห้องแยกโรคปลอดเชื้อ
อ๋อค่ะ อ่าอันนั้นคือธุรกิจหลัก
ครับ ครับ
ค่ะ แล้วก็จากนั้นมาก็มีเรื่องของห้องความดันลบ
ก็จะเป็นห้องแยกโรคปลอดเชื้อห้องแยกโรคปลอดเชื้อมันจะมีเป็นสองแบบเป็นห้องแยกโรคปลอดเชื้อเป็นบวก
อืม
นะสำหรับคนที่ปลูกถ่ายไขกระดูกหรือ
อืม
คีโมอย่างเงี้ยจริงๆก็ควรจะอยู่ห้องความดันที่เป็นบวก
อืม
คือป้องกันที่จะมีเชื้อจะเข้ามา
อืม ค่ะ
นะครับส่วนอันนี้มีเชื้ออยู่
บวกคือ บวกคือไม่เพิ่มลบคือเอาออก <laughs> อย่างนั้นถูกต้องมาเข้าใจถูกต้องมา
คือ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 คนที่มีภูมิต้านทานต่ำๆนะครับหรือคนที่คนไข้โดนน้ำร้อนลวกมาอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ก็ burn
ค่ะ
burn ถ้ามีห้องที่ดีๆพวกวันนี้ burn สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสเสียชีวิตสูงแหละเพราะมีการติดเชื้อสูง
อืม อืม
นะฮะนั้นต้องอยู่ในห้องที่เป็นความดันเป็นบวก นะครับหรือคนที่ปลูกถ่ายไขกระดูกใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะค่ะ
นั้นส่วนใหญ่ความเสี่ยงของคนปลูกถ่ายกระดูกคือห้องนี้แหละ
อืม
นะครับนั่นคือห้องความดันบวก
ค่ะ ทีนี้เรามาคุยกันเลยว่าอย่างสมมติห้องความดันลบหรือห้องปลอดเชื้อในสิ่งที่พี่ทำเนี่ยมาตรฐานสูงสุดเนี่ยสมมติว่ามันจะต้องมีนี่นี่หมดเนี่ยในเมืองไทยพี่ได้ทำไปหรือยัง
จริงๆแล้วทำไปจำนวนเยอะนะครับเพราะว่า
มาตรฐานสูงๆเลยนะ
สูงๆเลยเพราะว่าตอนตอนที่โรคซาร์มานะครับเอ่อเราก็ดันนโยบายตรงนี้ให้กระทรวง
ค่ะ
แล้วก็ฝ่าแต่ว่าแบบฝ่าจะออกมาได้เป็นปีนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าก็เป็นของใหม่ของกระทรวง
อืม อืมกระทรวงสาธารณสุข
ว่า ครับ
ค่ะ
แล้วเราฝ่าจะวีโต้ผ่านเนี่ยนานมากแล้วก็เราก็อยากทำห้องให้เมื่อออกมาแล้วอยากห้องให้มันได้มาตรฐานจริงๆ
อืม ค่ะ
ก็ full option
คืออันนี้เวลาเราจะ ประดิษฐ์หรือคิดไอ้ตรงนี้เนี่ยเราต้องขออนุมัติ จากกระทรวงสาธารณสุขก่อน
ก็คือแบบทุกอันต้องถูกพูฟจากกระทรวงสาธารณสุขจะมีกองแบบแผน
อืม ถึงแม้ทุกวันนี้ถ้าเราทำแต่ละโรงพยาบาลนี่ต้องเอาไปขออีกหรือเปล่าคะ
คือถ้าเป็นโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขต้องขอ
ค่ะค่ะ อ๋อ
แล้วก็ถ้าเป็นของเอกชนก็จริงๆแล้วเรามีวิศวกรที่เซ็นอยู่แล้ว
อ๋อโอเคค่ะ
ครับถ้าของเอกชนก็ไม่จำเป็นแต่ว่า
ค่ะเพราะฉะนั้น
เอกชนเขาอาจจะต้องเสนอ ทางกระทรวง
ก็อยู่ในแบบของโรงพยาบาลว่าจะมีอะไรบ้างทีนี้คุณภาพสูงสุดเลยเนี่ยเราก็ทำได้แล้วถูกไหมคะ
ครับ จริงๆเรา standard เนี่ ย
World class เลยนะเอา world class เลย
คือเข้าใจนิดหนึ่งก็คือว่าเวลาเป็น standard เนี่ยมันคือ standard ระดับโลก
ค่ะ
คือ standard ระดับโลกเขาจะ recommend ว่า air change การหมุนเวียนต้องเท่านี้การกรองตรงนี้ fresh air ต้องเท่านี้คือค่า
อ่าอ่าอ่า ค่ะ ค่ะ
minimum
ค่ะ
แต่ว่าเวลาเราอ่าน standard ปุ๊บ คือเขาค่า minimum ก็คือว่ามันอาจจะเหมาะกับภูมิอากาศสำหรับยุโรปไม่ต้องขนาดนี้แต่มาเมืองไทยปุ๊บมันต้องดีไซน์ให้เหมาะสำหรับสภาพอากาศเมืองไทยด้วย
อืม อืม
ดังนั้น สิ่งที่เราดีไซน์เนี่ยเราบอกเลยว่าค่าต่ำกว่า standard สากลเราไม่ทำเพราะเป็นเรื่องของอันตรายต่อ
อืม อืม
คนใช้งาน
ค่ะ
นั้นถ้าทุกที่เราที่เราทำเนี่ยเราจะวิเคราะห์ความเสี่ยงทุกจุด เราก็
อืม
ใส่ไปเพื่อให้เจ้าคนเจ้าหน้าที่เนี่ยเขากล้าเข้าไปทำงานและเชื่อมั่นที่จะไปทำงานเป็นเรื่องละเอียดอ่อนครับห้องแบบนี้
เพราะฉะนั้นแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าสมมติว่าห้องนี้สเปคนี้ยกไปโรงพยาบาลกแล้วไปโรงพยาบาลขอได้ มันอาจจะต้องดูสภาพแวดล้อมดูอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับคือรื้อจากห้องนี้ไปใส่ห้องนี้ไม่ได้เพราะว่าเขาแล้วมันถูกกำหนดมันเหมือนเราต้องตัดเสื้อผ้านี่สำหรับคนผอมคนสำหรับคนอ้วนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมค่ะ
มันต้องดีไซน์ดูห้องแล้วก็มาดีไซน์เครื่องสำหรับห้องนั้นโดยตรงเพราะมันมีเรื่องมาตรฐานมาหลายข้อมากที่กำหนดว่าต้องเหมาะสำหรับห้องอย่างนี้
อืม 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 ค่ะ แล้วอย่างที่ทำมาเนี่ย ตอนนี้ถือว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นแนวหน้าไหมในด้านของการที่เรามีนวัตกรรมอะไรแบบนี้
เราไม่ได้ชมประเทศไทยนะแต่ว่าผมเชื่อมั่นว่าห้องแยกโรคในประเทศไทยตอนนี้ถ้าเทียบกับทั้งโลกเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าเราอยู่ต้นๆของโลกเลยที่มีปริมาณถ้าสังเกตได้ว่าเราฟังข่าวเนี่ยที่จีนเอ่ยเนี่ยที่บอกว่าระบาดต้นระบาดเนี่ยก็เจ้าหน้าที่ติดเชื้อตั้งหลายพันคนนะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับยุโรปก็ติดเชื้อเยอะอเมริกาก็ติดเชื้อเยอะแต่บ้านเราเนี่ยมีติดเชื้อบ้านกันน้อยมากเพราะว่าบ้านเรามีห้องแยกโรคเอ่อเรียกว่าถ้าเทียบกับทั้งโลกนะเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านนะเรามีมากกว่าเขา
อืม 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 ค่ะ อย่างสมมุติว่าโรงพยาบาลมีห้องอยู่เนี่ยนะคะ อันนี้มองไว้เผื่อว่าเผื่อจะมีใครคิดจิตกุศลอยากจะพัฒนาให้โรงพยาบาลเนี่ย เอ่อ เขามีห้องอยู่แต่เขาอยากจะทำให้มันเป็นห้องปลอดเชื้อแบบ full function อะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะโรคระบาดต่อไปมันก็คงไม่หยุดอะ เห็นไหมตั้งแต่ เอ่อ ซาร์ไข้หวัดนกอะไรมันก็มีการพัฒนาของโลกมาเรื่อยๆเนี่ย เอ่อ มันเราพูดถึงงบประมาณประมาณสักเท่าไหร่คะ
คือถ้า full function จริงๆนะครับ
ค่ะ
มันมี vary นะครับตั้งแต่ สองล้านบาทถึงสี่ล้านบาทห้าล้านบาท
ก็ไม่ได้สูงมาก
ครับ
ค่ะ
full function
ก็อันนี้เราอาจจะมองดูเผื่อไว้นะคะ อันนี้ก็เลยคิดเผื่อว่าเผื่อใครที่อยากจะทำ ซี เอส อาร์ นะคะ แล้วก็ลองดูว่าโรงพยาบาลอาจจะรอบบริษัทรอบตัวท่านหรืออะไรพวกนี้ต้องการที่จะทำห้องปลอดเชื้อค่ะ ให้กับทางโรงพยาบาลเนี่ย เราก็มองดูอยู่ที่งบอย่างเงี้ย สองล้านถึง สี่ห้าล้านเนี่ย เอ่อ ก็สามารถที่จะมีความเป็นไปได้นะคะ เพราะดิฉันมองว่ามันมีความจำเป็นมากในยุคปัจจุบันที่โรงพยาบาลจะต้องมีนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อมาทางบริษัทก็ได้นะคะ บริษัทก็สามารถให้คำแนะนำนะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยรู้จักกันนะคะ แล้วก็จะรู้ว่าบางทีทำไปทำมานี่บริษัทก็บริจาคอะไรไปเยอะแยะช่วยกันบริจาคเหมือนกัน
คือจริงๆตอนโรคซาร์มาเรารู้สึกว่าคนก็มองว่าเออเราไม่ค่อยเดือดร้อนจริงๆแล้วเราไม่ค่อยได้ได้งานเท่าไหร่หรอกครับส่วนใหญ่เป็นทำงานกึ่งบริจาคมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าที่เรางานเรามีอยู่ก็คือเป็นงานเก่าที่เราทำอยู่
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเนื่องจากว่า ก็มีคนคนไทยนะฮะกุศลแรงก็ช่วยกันบริจาคกันมากมาย
ค่ะ อืมค่ะ
เราก็บอกน้องๆว่าทุกคนช่วยบริจาคเราก็ต้องบริจาคนั้น
ค่ะ
ทำงานบริจาค เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วงที่โรค
อืม
โควิดมาเนี่ย
ค่ะวันนี้ก็เลยพูดกันสดๆตรงนี้เลยว่าถ้าเกิดมีโรงพยาบาลไหนที่เขาขอมาแล้วเราก็ต้องการให้ประชาชนทั่วไปมีส่วนร่วมนะคะก็อาจจะบอกผ่านรายการได้นะคะทางรายการก็อาจจะบอกบุญไปกับท่านท่านผู้ชมทางบ้านนะคะว่าเออมันมีโรงพยาบาลนี้ต้องการที่ห้องปลอดเชื้อเราก็ช่วยกันนะคะโดยที่สามารถที่จะบริจาคเข้าไปที่ไหนยังไงได้เพื่อให้มันได้ห้องปลอดเชื้อมาอันนี้ก็ประวารณาไว้เพราะเห็นว่าเดี๋ยวนี้มันมันสำคัญมากจริงๆแล้วหนึ่งห้องเนี่ยมันช่วยชีวิตไม่ใช่ชีวิตคนไข้อย่างเดียว <laughs> ชีวิตหมอชีวิตพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ด้วยในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะได้ความรู้มากมายและเป็นความรู้ที่ทันสมัยเป็นปัจจุบันมากๆเลยนะคะค่ะก็ขอให้ทุกคนปลอดโรคปลอดภัยด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ